นักร้องรุ่นพี่เคลื่อนไหวแล้วกลางไอจี ออย ธนา หลังแท็กหาอีกครั้ง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น เมื่อออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีรักนักร้องดัง จะไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนักร้องดังอย่างคริสติน่า อากีล่าร์ โดยออย ธนาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับคริสติน่า อากีล่าร์ พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าผมจะไม่ปิดบังผมรักเขาล่าสุดจู่ๆออย ธนาแท็กหานักร้องดังรุ่นใหญ่กลางไอจีอีกแล้ว หลังประกาศรักออกสื่อ โดยออย ธนาได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแท็กหาคริสติน่า อากีล่าร์กลางไอจีหลังส่งน้ำหอมมาให้ และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า หอมหอม นึกว่าน้ำหอมผู้หญิงใช้ ผู้ชายก็ใช้ได้ ได้มานานแล้วแต่เพิ่งได้แกะมาใช้ รู้งี้ใช้นานแล้ว หอมจริง หอมมากๆซึ่งทางด้านคริสติน่า อากีล่าร์เคลื่อนไหวกลางไอจีออย ธนา หลังแท็กหาพร้อมจะตบรางวัลให้ โดยคริสติน่า อากีล่าร์ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า น่ารักที่สุด ถ้าเจอต้องมีตบรางวัลสักหน่อยละ ซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ อาทิ อยากเห็นตอนตบรางวัลจังค่ะ ต้องรางวัลใหญ่กว่าคอนแกรมมี่ อาร์ เอส นะคะ จะเป็นอะไรนะ พี่ออยต้องไปรับรางวัลจากพี่ตินาสักหน่อยแล้วนะคะ อุ๊ย เสียงพี่หนุ่มกรรชัย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ